สวัสดีครับ
อ่ะ5 4 3 2
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะเป็นไงคะสี่หนุ่มเตรียมพร้อมแค่ไหนกับงานแฟน
ครับ
เออ
มีตวันนี้คะ
โอ้โห
พร้อมมาก
พร้อม
ออกมา
ซ้อมมาหนึ่งอาทิตย์เต็ม
ซ้อมมาเยอะมาก
ใช่ พร้อม100%เลยครับ
ถามความรู้สึกนิดนึงเป็นยังไงบ้างแบบละครซีรีส์จบแต่ว่าบรรยากาศความอบอุ่นมันยังคงค้างค้างคาคากันอยู่เนี่ยต้องมาจัดแฟนมีตกัน
ก็ดีใจ
พูดตรงๆก็
ดีใจครับ
ดีใจ
อบอุ่นหัวใจนะเพราะว่าพี่ๆก็ยัง
อืม
พี่ๆก็ยังรักพวกเราเหมือนเดิมก็ขอบคุณมากที่ยังรักกันแบบนี้นะครับ
อ่าขอบคุณครับ
ใช่แล้วก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเท่าแบบแต่ละงานมาแต่ละงาน
ครับผม
ใช่ใช่
มาก็ใหญ่ขึ้น
อ่า
อืมใช่
ใหญ่ขึ้น
ใช่ใหญ่
ใช่
ทุกรอบเลย
ขึ้นเรื่อยๆเลย
ใหญ่ไม่พอเล่นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆด้วยล่าสุดมีชุดแต่งงานแล้ว
ใช่
ไม่ใช่ได้
เออจริง
เฮ้ยเออ
เออ
อ่ะจูรู้สึกไงบ้าง
ก็ดีใจ happy มากๆเลยที่ทุกคนแบบ ตั้งตารอกันมาวันนี้แล้วก็เตรียมตัวกันมาแบบแต่ละคนก็แต่งตัวกันแบบสวยงามมาก
เอา
ใช่
อืมอืมอืม
เรื่องท่า
เอาเรื่องเอาเรื่อง
เธอเยอะ
ใช่คือไม่น้อยหน้านักแสดงเลยแต่ละคนก็ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆครับผม
อืม อืม ครับ
พี่บ้านล่ะครับเป็นยังไงบ้าง
ครับก็รู้สึกดีใจครับแล้วก็มีความสุขที่แบบทุกคนยังแบบรักพวกเราอะไรอย่างนี้ครับผม
อ่าฮะเพราะว่าวันนี้นอกจากแฟนๆชาวไทยแล้วแฟนๆต่างชาติ
อ่าใช่ครับผม
อ่า
ก็มาร่วมจอยกันในแฟนมีตด้วย
ใช่
ใช่ครับผม
มีอะไรอยากจะแบบพูดถึงแฟนๆต่างชาติหรืออะไรอย่างนี้บ้างไหมฮะ
ก็ thank you for your support นะครับก็ we are really happy that you guys are like support us thank you ครับผม
ครับ
พูดถึงความพิเศษในวันนี้หน่อยค่ะแฟนๆจะได้เห็นอะไรโชว์อะไรเป็นพิเศษไหมคะ
โชว์
ก็เห็นในสิ่งที่พวกเขา <laughs> ที่พวกแฟนพี่พี่แฟนๆอยากเห็นนะครับผม
อืม
ใช่
ก็ขออะไรมาใน X ก็น่าจะได้ตามนั้น
ตาม request
ครับ
จัดให้
อืม
จัดให้
จัดให้อย่างเต็มที่
เช่น เช่น
เพลงอะไรเพลงอะไรนะพี่
เฮ้ยมัน ได้ใช่ไหม
คุ้น
อันนี้
เต้นเต้นอะไรอย่าง
เราเต้นก็
ๆอ๋อ
งี้
มีเต้นมีเต้นมีเต้น
เต้น เต้นน่ารักน่ารัก
อ่า
ใช
อืมอื่
น่ารัก
ม
เป็น
เต้นเต้นยังไงเหมาะกับสภาพอากาศตอนนี้ด้วยไหมคะการเต้นนั้น
เออ
ผมว่าโอเคนะครับชุดผมก็เหมาะกับสภาพ
ก็เหมาะนะเหมาะเหมาะเหมาะ
เหมาะ
อากาศอยู่นะ
ดีเหมาะดี
มาก
เออ
เออ
นะครับมันจะมีรูปแบบ
อุ้ย
มีรูปแบบไหนบ้างนอกจากการเต้นแล้วอืม
ก็มีร้องมีร้อง
ไม่รอไม่รอ
มีร้องมีร้องครับแล้วก็มีโชว์มีกิจกรรม
โชว์พิเศษอะไรอย่างนี้ครับผม
ใช่มีเกม
แล้วก็มี เล่นบทละครกันนิดๆหน่อยๆ
นิดนิดหน่อยหน่อยๆ
อ่
ในซีรีส์
อ่าใช่ใช่
าใช่
ให้แบบแฟนๆ
ใช่
ครับผม
happy กัน
ซีนไหนเอ่ยที่จะหยิบยกมาวันนี้
ใช่
โอ้โห
โอ้โห
<laughs>
ก็
เอาจริงๆพวกเราก็แอบเซอร์ไพรส์เหมือนกัน
เออแอบเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะ
บางอย่างเขาก็ไม่บอกเรา
ใช่
ใช่
ก็รอลุ้นเหมือนกันครับ
จะมีน้ำตาหรือเปล่าวันนี้
ครับ
อืม
อื ม
นั่นไม่แน่ใจเลย
ไม่แน่ใจ
เขาบอกว่าถ้าไม่มีน้ำตาก็มีน้ำตาลนะวันนี้
เอาไว้น่าจะมีน้ำตาลนะหวานเจี๊ยบเลยครับ
อ๋อ
หวานเจี๊ยบ
เออ
เจี๊ยบ
เลเวลไหนดีวันนี้ความหวาน
อืม
เต็ม max เลยไหม
<laughs> ไม่รู้
ก็จัดเต็มครับจัดเต็ม
ทิ้งท้ายทิ้งท้ายทิ้งทวนหรือเปล่าเลเวลไหน
อืม
ไม่ครับแล้วก็เรื่อยๆครับก็มีงานก็อยากร่วมงานกันเรื่อยๆครับอย่าทิ้งท้ายเลยเนาะ
ไม่เรื่อยๆไม่ทิ้งท้ายไม่ ทิ้งท้ายไม่ทิ้งท้าย
ไม่ใช่ครับผม
อย่าพูดอย่างนั้นสิ
ทิ้งท้ายเลยครับ
นึกว่าหวานจัดเต็ม
อ่
อ่
เออ
า
า
แต่หวานจะเต็มอยู่แล้วครับแต่
ใช่
ครับ
ไม่ทิ้งท้ายไม่ทิ้งท้าย
ครับผม
ไม่ทิ้งท้าย
ใช่ครับ
อะไรที่แบบว่าอยากทำแล้ว น่าจะได้ทำกันไหมคะวันนี้
อะไรที่อยากทำแล้วจะได้ทำ
กีฬาไหมกีฬาพวกคุณอยากทำไหม
คือ
เออ
ได้อะไรเงี้ย
เออ
อ๋อพอจะ spoil ได้ก็นอกจากเต้นและร้องก็มีอะไรพิเศษมากกว่านั้นด้วยครับ
ใช่
อืม
เป็นกีฬาเป็นกีฬาชนิดหนึ่ง
อ่า อ่าอ่ากีฬาชนิด
อ่ากีฬาชนิด
กีฬา
หนึ่ง
หนึ่ง
ชนิดหนึ่ง
ครับ
โอ้โห
ครับ
เรียกได้ว่านอกจากแฟนๆในนี้แล้วยังมีแฟนๆที่สามารถดูออนไลน์กับพวกเราได้ด้วยใช่ไหมคะ
เออ
อ่า
อ่าใช่
ใช่
เป็น
ครับ ผม
ครับผม
live streaming ใช่ไหมฮะ
ใช่ไลฟ์ครับ
ใช่ครับผม
live streaming
live streaming ครับผม
3 plus
ทำสามพัส
ครับครับ
ครับ
ซึ่ง
พรีเมียม
ยังซื้อได้อยู่ด้วย
พรีเมียม
อ๋อยังซื้อได้อยู่ใช่
ครับผม
ซื้อได้อยู่ทัน
ครับผม
ตอนนี้ยังทันอยู่
นะฮะ
ทัน
ซื้อ
ใช่ไหมฮะ
ทันอยู่ทันอยู่
ทันนะครับซื้อทันนะครับใน3
ทัน
plus
โอ้โห อะไรมองอะไรที่ผมอะไร
เออ
เปล่าเปล่า เปล่าเปล่า
อ๋อ
เพราะว่าบัตร
รอคำถาม
อ๋อ
ในนี้มันโซเอาแล้วไงถูกไหม
อ่า
ใช่
อ
ใช่ครับผม
ใช่บัตรในงานมันโซเอาไป
๋อ
ก็
อ่
แล้วก็
เลยยังมีแฟนๆที่แบบอยากดูโชว์ของพวกเราอีกก็คือสามารถซื้อบัตรออนไลน์ได้
า อ่า
ใช่ครับ
ใช่ครับสำหรับ
ที่สาม
ผม
ใครที่อยากดูแล้วไม่มีบัตรเข้ามาก็สามารถซื้อออนไลน์ได้ครับทาง3
ครับผม
ครับผม
plus ครับผม
ครับผม
อ่าฮะเราขอเจาะรายละเอียดนิดนึงว่าตอนช่วงซ้อม fan meet อันเนี้ยรู้สึกแบบว่าตื่นเต้นแค่ไหนที่จะแบบต้องมา perform ในวันนี้อะไรเงี้ยเพราะแฟนๆเขาก็แอบเห็นเราพวกเราลงโซเชียลกันบ่อยๆอยู่ตอน
อ่าฮะ
อ่า
ซ้อมอะไรอย่างเงี้ยเออ
ไม่ตอนซ้อมก็สนุกแหละแล้ว
ตอนซ้อมไม่ตื่น
สนุก
ก็แบบเออชิวๆอะไรอย่างงี้ก็เออสนุกดีตอนซ้อมโอ้โหเวลากระชั้นชิดขึ้นไปเรื่อยๆยิ่ง
เต้นนะ แล้วตอนเนี้ย
ใช่
เครียด
เริ่มเครียดแล้วเริ่มเครียด
เอาจริงๆตอนแรกคือพวกผมซ้อมกันรู้สึกแบบชิล
เริ่มเครียด
ชิล
สนุกสนานแต่ตอนเนี้ย
อ่าฮะ อืม
อีกไม่กี่ครึ่งชั่วโมงต้องโชว์เนี่ยเริ่มแล้วเริ่มมาแล้วใจเริ่ม
ตื่นเต้นตื่นเต้นแล้ว
ใจเริ่มสั่น
เริ่มเต้นละ
เริ่มมีการทวนเนื้อกันเกิดขึ้น
เออเอ้ย
เริ่มมีการ
ร้องอะไรนะร้องอะไรนะเออ
เออเอ้ยเริ่มทวน blocking หลายๆอย่าง
เออครับ
มี part
อืม
อ่าฮะ
ไหนที่เรากังวลยังกังวลอยู่ไหมคะ
ยังกังวลอยู่ไหม
กังวลอยู่
ผมว่าน่าจะเป็น part ที่ตื่นเต้นที่ได้รับบทเนี่ยแหละครับ part เนี้ยน่าจะตื่นเต้นที่สุดเลยครับ
ใช่ใช่
ใช่
อ่
บาง
เป็น
า
อย่างที่เรา
เพราะเรายัง
เซอร์ไพรส์
ไม่รู้กังวล
ไม่รู้เลย
แล้วก็รวมถึงพิธีกรนะครับว่าจะ
เลย
ให้คำถามอะไรเรามา
เขาแล้วเขามีคำ
อ่า
อ่าใช่สัมภาษณ์
บอกว่า
อ่า
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์กันข้างหน้าเลย
ใช่
ใช่เขาบอกบางอย่างไม่ต้องรู้ก็ได้เรามาดูพร้อมกัน
ใช่ก็คือพี่ออปปี้ไม่บอกพวกเราเลยเป็น
ไม่บอกเลย
ใช่
เซอร์ไพรส์
ใช่
ครับ
อืมเราแอบถามนิดนึงได้ไหมว่าซีรีส์มันจบไปแล้วอ่ะเราสี่คนได้เรียนรู้กันและกันยังไงกันบ้างเราอยากทราบ
ก็เรื่องนิสัยเรื่องการกินเรื่องแบบว่าการชวนไปเล่นอะไรเงี้ยครับ
ไม่รู้นะ ใช่ เออเรื่องการกินจริง
ใช่
ประเด็นคือเรื่องที่ใส่เอามาแรกเลยประเด็นนะ
ผม ใช่ใช่คือเหมือนเราเริ่มเห็นท่าแท้พี่บ้านมากขึ้น
ที่ได้ ใช่ใช่ใช่
เออ เดี๋ยวนี้เริ่มส่งโบบะโบบะ
สังคมมันหล่อหลอม
สังคมหล่อหลอมอ่ะพี่บ้าน พี่บ้านเริ่มกลมกลืนกับพวกเราแล้วตอนเนี้ย
ใช่ใช่
ครับ
อ่ะอย่างแฟรงกี้เรียนรู้อะไรพี่บ้านบ้าง
เขาเริ่มเล่นแล้วครับเริ่มเล่นผมแล้วครับเมื่อก่อนคือพวกผมเนี่ยไม่กล้าแกล้งเขา
อืม
อืม
ตอนเนี้ยมาแล้ว
อืม
โดนแกล้งกลับ
มาเริ่มแกล้งเออเริ่มแกล้งกลับ
ใช่ครับเริ่มไม่ยอมคนละ
แล้วพี่บ้านเราได้เห็นมุมน่ารักน่ารักแฟรงกี้ยังไงบ้าง
อืม
ก็ยังเป็นน้องรักเหมือนเดิมแต่อาจจะแบบว่ามีกวนเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อื
แบบมีแซวมุกอะไรอย่างเงี้ยแบบปล่อยให้แบบเงียบ
ม
ขอบคุณครับ
ปล่อยให้เงียบๆรักกันตรงไหนนะ
อันนั้นก็ทุกคนเลยนะ
อ่ะจูจูคู่เราล่ะเป็นไงบ้าง
ครับผมก็สนิทกันมากขึ้นครับก็เริ่มรู้สึกว่า
อืม
นิสัยใจคอเริ่มคล้ายกัน หรือมันคล้ายกันอยู่แล้ว
จนน่ากลัว
จนน่ากลัวใช่จนน่ากลัวจริงๆเริ่มแบบมองตาก็รู้แล้วแบบอ๋อ
ยังไงยังไงเช่น
<laughs> ไม่ได้นะ
ไม่ได้แล้ว
พยายามจะไม่มอง
คือหมายถึงว่ากินก็กินเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเหรอหรือ
เริ่ม ใช่ใช่อะ
ใช่
ว่ายังไง
แบบความคิดอะไรเหมือนกันหมดเลยแบบจะแกล้งใครแค่มองตาแบบเหมือนรู้แล้วอ่ะเหมือนรู้แล้ว
ใช่ ใช่ครับ
จริงเหรอถึงขั้นนั้นเลยเหรอ
ใช่ ใช่ใช่ใช่เริ่มกลัวเหมือนกันเริ่มกลัวเหมือนกัน
นี่ผมจะบอกว่าพวก
เริ่มกลัวตัวเอง
เริ่มกลัวตัวเองเหมือนกัน
เขาเนี่ยเสมอต้นเสมอปลายวันนี้ก็คือคนละ 3 กล่อง4
ดี
กล่องยามเช้าไปถึงเรื่องกินครับ
อ๋อ
อ๋อ
กินใช่ใช่กินเยอะมาก
เออ
อ่า
เอาเขามาให้กินก็กินเนี่ย
อ่ะครับพี่ครับพี่
อ่ะ
อันนี้หลังจากที่ซีรีส์จบไปแล้วอะแอบอยากรู้นิดนึงว่าคือมันมีซีนประทับใจ
ใช่
อือฮึ
ของแต่ละคนนะมันซีนไหนกันบ้างอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งไม่รู้ว่าวันนี้จะได้เห็นแอบเห็นหรือเปล่า
อืม
ครับ
อ่า
มี EP พิเศษด้วยเนาะ
อ่ะจูก่อนก็ได้ค่ะ
ซีนที่จะมาเซอร์ไพรส์ในวันนี้คือเราไม่รู้จริงๆรอเซอร์ไพรส์
อ๋อ หมายถึงซีนที่ประทับ
ซีนที่ชอบ
สิ่งที่
ใจ
อ๋อ
ประทับใจ
ซีนที่ประทับใจ
ที่ชอบ
สิ่งที่ชอบ
อ๋อซีนที่ประทับใจซีนที่ประทับใจก็
อ่า
หลายซีนนะอย่างซีนตุ๊กตาที่ ผมเอาตุ๊กตาเข้าไปหาเขาตอนที่เล่านิทานให้เขาฟังเพื่อให้เขานอนอะไรอย่างเงี้ยครับผมเขาชอบซีนนั้นเหมือนกัน
อืม
อืม
มีหลายอารมณ์ดีฮะ
อืม
ชอบเหมือนกันเลยได้นอน
แน่นอน
แน่นอน ได้หลับจริง
<laughs> เพราะผมชอบซีนตอนที่นอนบนอกเขาตรงสะพาน
อ่าใช่
ใช่รู้สึกว่า mood แล้วก็อารมณ์ทุกอย่างมันเหมาะไปหมดเลยตอนนั้นก็เลยแบบชอบ feel นี้ชอบซีนนี้ด้วยครับ
อืม
ใช่ใช่
อืมอ่ะที่บ้านล่ะฮะ
ของผมก็ต้องเป็นแบบว่าฉากที่แบบว่าเอามอไซค์ไปซ่อมด้วยกันมันแบบว่าแบบมีความน่ารักเพิ่งรู้จักกันอะไรเงี้ยครับผม
อ่า อืม
ของผมชอบซีนที่ต้องซีนนี้ต้องดูใน
แฟรงกี้
uncut ก็คือเป็นซีนตอนจบที่เราขับมอเตอร์ไซค์กัน
อ่า
แล้วเราซ้อนท้ายกันแล้วก็ขับไปชมวิวเชียงใหม่
อ่า
สวยๆยาวๆ long take ครับ
รอยกเลิกครับ
อืมอืมอืม
ง่าย
เรียกได้ว่าประทับใจกันแบบทั้งนักแสดงแล้วก็แฟนๆเนาะ
อืม
ครับ
นอกจากนี้แล้วนอกจากแฟนไทยที่จะได้เจอในวันนี้แล้วทราบข่าวมีแฟนมีตที่ไต้หวันด้วย
ไต้หวัน
ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช
ครับ
่ใช่แฟนมี
ครับ
อืม
ไต้หวันซึ่ง เราก็เต็มที่เหมือนกันอะไรก็เต็มที่เหมือนกันก็มีโชว์สุดพิเศษแน่นอนครับผม
ใช่
อืม
เตรียมไปความพร้อมไปถึงไหนแล้วคะที่ไต้หวัน
ตอนนี้ก็คือเอาวันนี้ก่อน
เอา
โอ้โชว์ดีกว่า
เอาวันนี้
<laughs> เอาวันนี้ก่อนครับ
ยังคิดถึงวันนั้นไม่ได้จริงๆนะตอนนี้
เรามีอะไรอยากจะแบบทักทายกับแฟนๆชาวไต้หวันบ้างไหมที่แบบเออเราจะกำลังจะไปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าและฟาดละหนึ่ง
อ่า大家好我ชื่อจูเนียร์
ภาษาไทยก็ได้ภาษาไทยก็ได้
โอ้โห
โอ้โห
ก็ อยากเจอทุกคนเพราะว่าเราเห็นแต่คอมเมนต์เนาะเราก็เลยแบ่บเออรู้สึกว่าจะได้เจอแฟนๆ
ใช
อ่า
ที่นู่นแล้วก็ตื่นเต้น
อืม
เอ้ยจริงๆมีแฟนไต้หวันมาวันนี้ด้วยนะจริงๆ
อ่าใช่ใช่เยอะ
อ่า
มีทักทายด้วยมีเยอะ
อยู่
อ่า
อยู่เหมือนกันครับผม
อืม
อืม
อ่ะเออเขาบินมาดูเราหลายรอบแล้วถือว่ารอบนี้เราก็
บินไป
ใช่ใช่เดี๋ยวเราบินไปหาเขาบ้างครับ
คือให้หาเขา
อ่า
เออ
เพื่อไป service ถึงที่เลย
นะฮะ
ถ้าอย่างนั้นเอาวันนี้ก่อนเนาะอีกไม่กี่นาทีจะเริ่มแล้ว
ใช่ครับ
อ่ะ
อ่า
ฝากถึงแฟนๆที่ตั้งใจตั้งตาตั้ง
โดนฟาดกลับ
ตั้งตารอ
ครับ
ครับอ่ะ
อ่าฮะ
สำหรับโชว์ในวันนี้
พี่บ้านพูดบ้างได้ไหม
เฮ้ยเอ้ยก็อีกไม่กี่นาทีนะครับ
เกลียด
สงสารสงสาร
ก็จะเริ่มโชว์แล้วก็อยากให้ทุกคนแบบว่าติดตามเรานะครับแล้วก็
ครับ
ตื่นเต้นอะไม่รู้จะพูดอะไรอะ <laughs> ช่วยพูดหน่อย
ขายบัตรไปเลยขายบัตร
<laughs> ขายบัตรเหรอ
ขายบัตรไปเลย
ขายบัตร
ขายบัตรออนไลน์
ขายบัตรเลย
ขายบัตร live stream live stream
ขายบัตร live stream live stream
แล้วซีมาครับก็ถ้า ครับ
on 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 ขายบัตร
อ๋อ อ๋ออ่ะ เปลี่ยนคนบ้าง
ก็ใครที่อยากดูนะครับผมหรือว่าใครที่ซื้อบัตรไม่ทันก็สามารถ ซื้อบัตรได้ทาง3 plus นะครับผมดู live streaming ของพวกเรากันนะครับครับผม
บัตรที่ไต้หวันก็ยังซื้อได้นะคะ
บัตรที่ไต้หวันก็ยังซื้อได้นะครับ
ครับผมซื้อได้นะครับบัตรไม่เดินเลยครับตอนนี้
บัตรวิ่ง
ผ่านวิ่ง
บัตรวิ่งไงบัตรวิ่งเร็วเลย
อ๋อโอเค
อ๋อ
อีกไม่ถึง5 นาทีแฟนๆก็จะได้เจอแล้ว ให้แฟนๆเตรียมอะไรระหว่างที่รอจะไปเจอเราบนเวทีกันดี
เตรียมกินน้ำเยอะๆแล้ว <laughs> เตรียมเสียงกรีดไปเยอะๆนะครับ
ยาอมยาอมสำคัญ
อย่าอม
ยอมสำคัญ
มากครับยาอมเดี๋ยว
ยอมสำคัญจริง
ต้องมีเตรียมซับน้ำตาด้วยไหมคะ
ๆอ่
อื
เออ
า
ม
เตรียมเสียงหัวเราะมากกว่านะ <laughs>
เราไม่กะซึ้งเลย
ไม่ก็กลัวกลัวเดี๋ยวจะเตรียมร้องไห้กันไปไง
อ่า
เดี๋ยวเราผลักเข้าอยู่แล้ว
เออ
หรือเปล่า
โอเคไหมคะ
อย่าขำดิ มันมีพิรุธ
โอเคเนาะโอเคครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อินเสิร์ต
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ระวังไมค์ค่ะ
อ่ะ เช็ครูปก่อนนะ สี่คนกล้องนี้นะคะกล้องนี้ค่ะแจ็คกี้แจ็คกี้กล้องนี้ กล้องนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวก่อนค่ะนะคะ สี่คนทุกคนค่ะกล้องนี้นะกล้องนี้กล้องนี้
โอเคครับ
ต่อกล้องนี้นะ